ไพทีเนี้ยมันจะมีไพทีอยู่ ห้าหลังอาคารมีอยู่ห้าหลังแต่จริงๆแล้วเมื่อแรกสร้างเนี่ยนะครับจากการศึกษาทางโบราณคดีเราพบว่าอาคารหลังนี้แต่เดิมมีแค่สามหลังครับคือแถวหน้า มีการสร้างอาคารเพียงแค่สามหลังแถวหน้าเท่านั้นเองต่อมามีการบูรณะแต่เข้าใจว่าการบูรณะก็อยู่ในช่วงเวลาใกล้กันมากไม่ห่างกันนักกันนะครับก็เลยมีการสร้างอาคารอีกสองหลังด้านหลัง แต่การสร้างก็ตั้งใจที่จะไม่ให้มันเหลื่อมกันก็คือไม่ขอโทษครับไม่ให้มันตรงแกนแนวกันเพราะมองเพราะมองไกลๆก็จะเห็นสามยอดเหมือนเดิมเขาเจตนาจะให้เป็นปรางห้ายอด นะครับเขาก็เลยตั้งไว้ระหว่างกลางก็เลยมองมาไกลๆแต่เดิมก็จะเห็นเป็นห้ายอดครับอาจารย์ นะครับคราวนี้ ปราสาทหลังกลางนี่เป็นปราสาทอิฐเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าหน้าบันมันมีขนาดใหญ่มากนะครับที่ถล่มมันก็เลยถล่มลงไปนะครับใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่เราเห็นไว้เบื้องหน้าครับอาจารย์ที่เราที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่มันใหญ่มันก็เลยรับน้ำหนักเยอะมาเลยถล่มลงในขณะที่อาคารอีกสี่หลังเนี่ย มันไม่ได้มีหน้าบันที่มีน้ำหนักเยอะมีแต่เพียงทับหลังเท่านั้นเองทับหลังรองรับน้ำหนัก นะครับส่วนหลังคาหรือว่าอยู่หลังประตูนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยคงสภาพยังอยู่ได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับที่นี่ก็คืออิฐนะครับการก่อเป็นปราสาทอิฐที่มีลักษณะเรียบเนียนสวยมากดูแล้วราวกับว่าไม่มีจุดเชื่อมกันเลยด้วยซ้ำ นะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการเอาอิฐเนี่ยมาฝนให้เรียบแล้วทาด้วยน้ำยาประสานซึ่งเป็นน้ำยาไม้นะครับเป็นยางไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยเชื่อมกันนะครับแล้วต่อต่ออิฐขึ้นไปเมื่อต่ออิฐเสร็จแล้วมีการฝนให้เรียบอีกครั้งหนึ่ง บางส่วนมีการแปะประดับปูนปั้นด้วยซ้ำไป นะครับมีการแปะประดับปูนปั้นเพื่อให้เป็นลวดลายผมเข้าใจว่าในส่วนที่เป็นหน้าบันถ้าจะจะเห็นลวดลายคล้ายๆโกลนใช่ไหมครับแต่จริงๆก็คือมีการแปะประดับลวดลายที่เป็นปูนปั้นด้วยปูนปั้นถ้าเราพูดถึงปูนปั้นเราก็จะนึกถึงเพชรบุรีใช่ไหมครับหรือเพชรบุรีปูนปั้นในอดีตเนี่ยเขาจะใช้อันนี้ครับเขาจะใช้พวกเปลือกหอยเขาจะใช้พวกหินนะครับหินปูนพวกนี้ทุบปนรวมกันแล้วอาจจะผสมด้วยน้ำอ้อย อย่างเงี้ยผสมแล้วปั้นขึ้นแต่ถ้าเป็นสกุลช่างเมืองเพชรจะมีเอกลักษณ์พิเศษคือใส่กล้วยน้ำว้าครับ อันนั้นเป็นสกุลช่างพิเศษอย่างมากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นศิลป
เนาะ
อ่าใช่ครับแต่ถ้าเป็นส่วนผสมของเขมรเนี่ยจะเป็นพวกเปลือกหอยนะครับจะเป็นพวกเปลือกหอยมีคนถามผมว่าใช้เปลือกหอยอย่างเดียวไหมผมเข้าใจว่าใช้ทั้งตัวเลยครับไม่แกะไม่ใช้เปลือกอย่างเดียวเพราะเขาต้องการน้ำยางหอยที่อยู่ข้างในเนี่ยเมือกหอยขอโทษครับเมือกหอยตัวเนี้ยตำเข้าไปด้านในแล้วให้มันให้มันมีส่วนผสมที่ค่อนข้างเหนียว
ไม่น่าเชื่อ
นะครับแล้วก็ปั้นเลยเพราะนั้นมันจึงหลุดกร่อนค่อนข้างง่าย อันนี้ที่เป็นทับหลังกับเสาประดับกับประตูพวกนี้เป็นหินทรายครับส่วนไหนก็ตามที่ต้องการลวดลายและความแข็งแรงจะใช้เป็นหินทราย นะครับหินทรายก็จะแกะง่ายลวดลายอาจารย์จะสังเกตว่าบริเวณแถวหน้าเป็นศิลปะแบบบาปวน สามหลังเนี่ยเป็นศิลปะแบบบาปวนแต่ถ้าแถวหลังทั้งสองที่อวยกำลังเดินไปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นศิลปะแบบเกรียงหรือคลัง อวยชี้ให้ดูตรงที่เป็นอุบะแบ่งที่เสี้ยวหน่อยครับมันจะมีอุบะแบ่งที่เสี้ยวตรงนั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแบ่งศิลปะแบบเกรียงหรือคลังให้แยกออกจากกันอ่าอวยชี้ อ่านี่ครับอ่าใช่ครับซ้ายมือซ้ายมือหน่อยตรงกลางตรงกลางอ่าตรงนี้ครับใช่ครับตรงกลางนั่นแหละครับ ไม่ไม่ไม่ตรงกลางเลยอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะอุบะแบ่งที่เสี้ยวจริงๆมันจะมีอุบะมันจะมีท่อนพวงมาลัยใช่ไหมครับพอมีอุบะตัดตรงกลางปั๊บมันจะกลายเป็นศิลปะแบบเกรียงหรือว่าคลัง เขาอาจารย์เพราะฉะนั้นที่นี่จึงผสมผสานอย่างมากเลย
แล้วมีการขุดพบเครื่องมือที่ใช้ในการแกะสลัก
ครับผม เออมีการขุดค้นค้นพบพวกเครื่องมือด้วยครับอาจารย์ครับมีการขุดค้นพบด้วย
เหรอฮะ แล้วเก็บไว้ที่ไหน
ทั้งหมดไปเก็บเป็นพิพันธ์พิมายหมดครับเหตุผลที่เก็บพิพันธ์พิมายเพราะว่าสมัยก่อนอีสานใต้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเขมรจะเก็บไว้ที่พิพันธ์พิมายตอนหลังมีการแบ่งโบราณวัตถุที่สำคัญไปไว้ที่พิพันธ์สุรินทร์ด้วย ครับพิพันธ์สุรินทร์ด้วย นะครับ เสียดายตอนหลังร้อยเอ็ดเนี่ยมีการ